สุขสันต์วันเกิดค่ะ ลูกสาวแม่ ลูกสาวหนูไปดีแล้ว แม่กับน้องสาวมาปลูกดอกไม้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ แม่เพนกับลูกสาวก็ออกไปซื้อดอกไม้มาค่ะ อากาศเย็นมากเลยค่ะวันนี้ เห็นอากาศดีๆ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าหนาพอออกมาเย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยวให้ดูดอกไม้ค่ะค่ะดอกไม้ <laughs> สีสวยไหมคะ สีสวยมากเลยค่ะ ไป อันนี้ซื้อมาแล้วนะคะ ซื้อมาแล้ว แล้วเรากำลังจะไปปลูก ไปปลูกที่ไหนเอ่ยได้ตามมาดูค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเอาดอกไม้ไปปลูกค่ะ ดอกไม้ก็ซื้อแล้ว สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้สำหรับหลังหน้าร้อนนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเป็นดอกไม้ที่ทนความหนาวได้ค่ะ ทนหนาวได้ แต่มันก็ตาย คือมันไม่ร่วงค่ะ คืองามอยู่ งามแบบยืนต้นค่ะ <laughs> มันเหมาะสำหรับปลูกช่วง ช่วงหนาวค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเป็นวันยิ่งใหญ่สำหรับเรา วันแห่งความจำที่ดีอะค่ะ วันนี้น้องจูลี่วันเกิดครบรอบเต็ม สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่นะคะ เขาเพิ่งจะไปเมื่อปีที่แล้วนี่เอง แต่ทีนี้ถึงเขาไปแล้วเราก็ไม่ลืมค่ะ แม่กับลูกคนเล็กได้นัดกันมาเจอกันวันนี้ค่ะ และกำลังจะเอาดอกไม้ไปปลูกที่หลุมฝังศพเขาอะค่ะ ไปเปลี่ยนดอกไม้ด้วย เปลี่ยนออกอันไหนมันไม่ไม่สวยก็จะเปลี่ยนออกแล้วก็จะทำให้มันสวยนะคะ อุ้ยไม่ได้ซื้อเทียนมาไม่เป็นไรนะลูกเนาะ เออไม่เป็นไร ไม่ได้ซื้อเทียนมาก็ไม่เป็นไร เป็นวันเกิดแล้ววันนี้เราก็จะไปทานอาหารกันสองคนนะคะ เดี๋ยวไปช่วยไม่เป็นกาน้องโซเฟียปลูกดอกไม้ให้พี่สาวเขาถึงแล้วค่ะ อากาศเย็นเจี๊ยบเลย อากาศดีมากเลย บรรยากาศดี แต่ลมเย็นนะคะ ลมเย็นลมบดๆนะคะ ต้องเริ่มใส่เสื้อผ้าหนาๆแล้ว ดูเขามาทำถนนหนทาง เพราะว่าปีนี้ฝนดีค่ะ ฝนตกเยอะมาก เมืองไทยก็น้ำท่วมที่นี่ก็ท่วม อันนี้เขาก็มาทำถนนค่ะ คือมันเป็นหนองน้ำ ตอนนี้เขาก็มากวาดมาทำให้มันเรียบ ต้อนรับหน้าหนาวแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ ลูกสาวคนเล็กเขาก็ถือดอกไม้ถุงหนึ่งที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้ แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์การใช้สำหรับโกยดิน ปลูกดอกไม้ให้พี่ค่ะ ไปค่ะไปช่วยกันช่วยกัน น้องจูลี่ก็มีเพื่อนใหม่มาเรื่อยๆแล้วมาดูดอกไม้กันว่า จากดอกไม้ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะดอกไม้เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนออกให้มันมีสีมีสัน เปลี่ยนดอกไม้หน้าร้อนออกค่ะ แล้วคอยดูเวลาเสร็จแล้วจะเป็นยังไง แม่กับน้องซื้อดอกไม้มา จะมาเปลี่ยนให้หนูนะน้องจูลี่นะวันนี้เป็นงานวันเกิดของหนู จัดงานวันเกิดให้หนู ด้วยการเปลี่ยนดอกไม้ดูแล เนี่ยดอกไม้ ซื้อมาแล้ว มามาทำสวนดอกไม้ให้หนูลูก โอ้ย ตรงนี้จะใช้อันไหน แล้วก็เคาะดินออก อืม อืมเคาะดินออก เสียดายดิน ดินยังดีอยู่ อืม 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 แม่เพนกับลูกสาวก็ถอนดอกไม้เก่าออกค่ะ กำลังเคาะดินออกเพราะว่าดิน จากกระถางดอกไม้ยังสวยอยู่ค่ะ เป็นดินดี
เอาไว้ในบ้านนี่
ถอนดอกไม้เก่าออก
เอาที่เอาไว้ปลูกที่บ้านได้นะ
แล้วก็เคาะดินออกเสียดายมันนะคะ
ข้างใน
ก็ร่วมด้วยช่วยกันแม่ลูก
ในเก็บ เอาไป
อืม
เอ๊ะ อืมอัน อันนี้เอาออกซะนี่ออกให้หมดซะอันนี้ก็ออกซะนี่ มันไม่งามแล้วเอานี่โอ้ย มันไม่งามแล้วเออ เออ นี่เนี่ยเอาออกได้เลยลูก เพราะว่ามันไม่งาม นี่มันเป็นกระถางเล็กๆไงเล็กๆนี่เนี่ย <laughs> อืม ความจริงมันขึ้นอีกนะเนี่ย ในสตูน แต่ว่ามันไม่งามก็เลยแค่เก็บเจ้าไว้คอยดูก่อน บางทีก็จะปลูก แอบเอาไว้ อืมเอาขึ้นหมดเลย อืม อืม เอานี้ย้ายไหม ย้ายใหม่นี่ดูสิเอานั้นขึ้นลูก นี่ต้องเนี่ยดินเห็นไหมโซฟีมัน คือน้ำมันไม่ถึงอ่ะต้อง เอาออกอ่ะเห็นไหม มันไม่ดูดน้ำเลยน้ำมันไม่ถึงมันแน่น เอาออกไม่งั้นนะมันไม่น่ามันจะไม่งามนะ เนี่ย เพราะว่ามันแห้งนี่ โอ้ย รากมันแน่นมากเดี๋ยว
นี่ก็ลอง ลองตั้งดอกไม้ค่ะลองตั้งดูว่ามันจะ เป็นยังไงสวยไหม อะไรเงี้ยค่ะ ลองตั้งดู ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตขออนุญาต เออ เออโซฟี แล้วก็เอาที่สองอันนี้ตั้งข้างหลัง
Ja.
ขยับมันมาข้างหน้าหน้า เออ เออน่ะจะได้ไม่ต้องทิ้ง เผื่อมันจะขึ้นมันจะได้หนาหนา เออน่ะ อืม ก็อันนี้ ไว้ใช่ใช่เออนั่นแหละมันจะได้หนาสองอันเลย เออน่ะ น่ะ เนาะ
อืม
โอเคแหละ โอเคเลย เนี่ยเห็นไหมเนาะ
Ja.
จะได้ไม่ต้องทิ้งสวยแล้วสวยแล้วอืม เออ ทำดอกไม้ให้มันสวยตอนนี้เขาก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยสวยไหมคะนี่ น้องเอ่อโซฟีก็จะเอาน้ำมารดค่ะตอนนี้เขาก็ปลูกเรียบร้อย เนี่ยเขาขยายออกงามมากเลยค่ะอ่ะโซฟีรด น้ำดอกไม้ให้พี่สาวหน่อยลูก อืม เพราะว่าปลูกใหม่ๆก็ก็จะต้องรดน้ำทุกครั้ง ให้รากมันมันติด ติดดินหรือว่าได้ดูดดินนะคะ อืมนี่ เออ ดู อุ้ยสวยงาม ล้างตรงหินด้วยนะลูกสาวแม่อืม เนี่ย อืม โอ้ยไปล้างข้างนอกด้วยอ๋อ ใช่ใช่ด้านหลัง ด้านหลังด้วยอืม ทำความสะอาดให้พี่สาว เออ
Okay, jeg holder.
เออ อืมสวยสวยมากเลย เออสวยมากเลยลูก เออ โอ้ยสวยไหมคะน้องจูลี่สวยไหมคะ เออนี่สวยมากเลย เห็นไหมเออเป็นดอกไม้ใหม่ไปเลย เนี่ยสวยมากเลย ตรงกลางก็จะมีหลากสีปนกัน เนี่ย โอ้ย สวยสวย สุขสันต์วันเกิดค่ะ ลูกสาวแม่ ลูกสาวหนูไปดีแล้ว แม่กับน้องสาวมาปลูกดอกไม้ให้นะคะ เป็นความจำมั่นหมายครั้งหนึ่งเราเคยอยู่ด้วยกัน ตอนนี้หนูก็สบายแล้วค่ะ ไปดีแล้วไม่ต้องมาเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องมาทุรนทุรายอีกต่อไปแล้ว หนูมีความสุขแล้วค่ะ ดอกไม้ใหม่ แม่กับน้องสาวก็จะมาดูแลเรื่อยๆแหละค่ะ มาเปลี่ยนให้ แล้วก็ตรงนี้เจ้าก็เอาไว้ให้พ่อเสียบดอกไม้นี่ ก็เคยเสียบตรงไหนก็ให้เขาเสียบไป อยากเสียบตรงไหนก็เสียบไป คิดว่าพ่อคงจะมานะคะ วันนี้แม่เพนกับลูกสาวคนเล็กมาปลูกดอกไม้แต่เช้า เพื่อที่จะได้ไม่ต้องชนกัน อ่า กับคุณพ่อเขาอะค่ะ อืม เรียบร้อยแล้ว เรากลับละ เดี๋ยวแม่กับน้องก็ไปแล้วนะ สวยแล้ว คิดว่าพ่อก็คงจะมาสายๆเพราะว่าแม่กับน้องมาแต่เช้า เออ ขอให้หนูจงอยู่ในภพภูมิที่ดียิ่งๆขึ้นไปลูก บุญใดบารมีใดความดีความงามใดที่แม่ได้สร้างไว้แม่ยกให้หนูขอให้หนูจงอยู่ในภพภูมิที่ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วลูกก็สะสมขยะ จะเอาขยะไปทิ้งค่ะ เออ เอาตรงนี้ไปปลูกตรงนั้นได้ เอาไปทิ้งตรงนั้น ตรงนั้นได้ เออ นั่นน่ะ มันจะได้เป็นดินเป็นปุ๋ยต่อไป น่ะ เป็นดินเป็นปุ๋ย เออ น่ะ นะ ทิ้งขยะ ทีนี้ก็เอากระถางดอกไม้ไปทิ้งแล้วทีนี้ อืม ไปเก็บให้ เอาถุงมาด้วยลูก เนี่ยดอกไม้เอาที่มันร่วงอ่ะ เออ เอาออก เออ เนี่ยต้น ต้นที่เท้าหนูน่ะ หนูเหยียบอ่ะ เอาไปทิ้งด้วย เอาเหยียบไปละหนู นู่นนู่น เออ โอเค ไป แม่กับน้องไปแล้วนะลูกนะ เออ สวยนะลูกนะ สวยงามมากเลย ดอกไม้ใหม่ เออ ดอกไม้ใหม่ ดอกไม้ใหม่ เออ โอ้ สวย สวย สวยงามมาก ไปลูกไป ไปละ บ๊ายบายลูกสาวแม่ อืม ไป <laughs> ทีนี้ก็เอาถังขยะไปทิ้งเลยค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ถังขยะไปทิ้ง เอาขยะไปทิ้งที่ถังขยะ แล้วเราก็จะกลับกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกจากป่าช้า ฉลองวันเกิดให้ลูก สามสิบเอ็ด ปี วันนี้พอดีเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะออกไปทานอาหารเย็นด้วยกันค่ะ